วันนี้มาพบกับฟิเตเบิล
สวัสดีโพลี่ ด้วย
สวัสดีครับตอนนี้ว่าจะมากินฟิเตเบิลฟิเตเบิลของเบลนะครับฟิเตเบิลนี่นะครับ
ปีตาปี
โห
เริ่มแกะเลยนะ
เอส เอ็ม อาร์ ยัง เอส เอ็ม อาร์ ยัง
เอ เอส เอ็ม อาร์
มิว
อุ๊ยหัก
มิวหันไปทางนู้น
เอ เอส เอ็ม อาร์ กินไหมอ่ะ
ให้น้องด้วยน้องด้วยแบ่งกันแบ่งกัน
หน้าตาของผม
แหมนาวินใหญ่กว่าใครเขานะแบ่งผู้ผาด้วยผู้ผาเอาอีกลูก
ได้แล้ว
ไม่เอาอีก
แม่หนูเอาชิ้นใหญ่
เออนาวินแบ่งน้องด้วยเองอ่ะแม่ใส่กิ๊กเลยนะบดอย่างนี้นะ
โปรดเบาเสียง
อร่อยอร่อยอร่อยอ่ะกินเป็นไงรสชาติเป็นไง
ตัว
อะไร
อ่ะ เอส เอ็มอาร์
ไม่รู้
เร็ว เอส เอ็ม อาร์ เร็ว
เอ็มมา
โปรดเบาเสียงก่อนนะลูก
อ่ะโอ้โหอ่ะน้องมิวมิว เอส เอ็ม อาร์ แล้วลูก
อืม
น้องบอกว่าอะไรก็ไม่รู้อะอะไร อาร์ อาร์ ก็ไม่รู้ผู้ผา เอส เอ็ม อาร์ เร็วกินแล้วจะได้อารมณ์ดีอะ เอส เอ็ม อาร์
ขอให้ผัก
เป็นไงกินแล้วให้กระตุ้นนะมี energy ในการทำการบ้านนะถ้าไม่มียังไงโดนอะไร
ตี
อ่า
ใช่ฟ้าไม่เกี่ยว
กินดีๆนะวินเนี่ยเอาเยอะกว่าใครเขาแล้วก็กินไม่ได้เสียของวินอันนึงไม่ใช่ถูกๆนะ
หลบไป
ผม
อ่ะแม่ขอฟังอ่ะแม่ขอฟัง
ฮะ ไม่ใช่ถูกๆเลยนะ
แม่ขอฟัง
ค่ะค่ะกินแล้วก็ไปแปรงฟันน้ำอุ่นช็อกโกแลตแท้เนี่ย
โอ้ยน่าเกลียด
วินเอาเยอะกว่าใครเขาแล้วทะคายทิ้งอีกทีนึงนะไปเอามาให้แม่กินเร็วเสียดาย
แม่น้องมิวก็บอกว่าอะไรอ่ะ
อร่อยไหมคะน้องมิวแพงมากเลยนะยูอย่าทิ้งนะยู
อย่าคายทิ้ง
ห้ามคายทิ้งเลยนะยูมันแพง
แม่ไปเคสเนี่ย
แม่
แม่เคสดูนี่เคส
อืม อืม
มาจากต่างประเทศเลยนะยูเอ็มบา
ไหนไหนไหนมา เออมาจากต่างประเทศเลยนะยูเนี่ยโอ้โห
แม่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 
ค่ะ
Mister Beast
อืมปัน
ฟิสเตเบิลฟิตเตเบลจากฟิตเตเบิล
อืมมันเป็น
โอ้
dark ช็อกโกแลตใช่ไหมมันเป็น dark ช็อกโกแลต
เอ๊ะ Mister Beast
มันก็เหมือนซูชิปกติ
อืมอืมอืม
ซูชิปกติต่างหากหรอก
อืมปีหนึ่งกินครั้งหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวรสใหม่ถ้าทำตัวดีถ้าทำตัวน่ารักเดี๋ยววันคริสต์มาสจะสั่งตัว new รสใหม่สุดให้
ไม่มันต้องเป็นสีฟ้า
ใช่ใช่แม่ pre-order ไปแล้วแต่ต้องตั้งใจเรียนนะมิวเอาอีกไหมลูกวินแบ่งน้องหน่อยเอาอีกไหมลูกเอาบิเอาแบ่งน้องหน่อยนึง
โอ้โหติดใจด้วย
อืมเก่งมากพี่ผา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินมือเลย
อืม เออ
ขมอ่ะ
อ้าว
มันต้องกินกับนม
ไม่เอามันเลี่ยนมันอ้วนกินอย่างนี้แหละมันให้มันให้มี energy กินวันนี้ขึ้นอีกคนละหนึ่งโลสองโลอ่ะ อร่อยไหมมิว
อร่อย
อร่อยใช่ไหมลูก
อร่อย
น้องอิงฟ้าคนงามของแม่อร่อยไหมคะ
อาชีอาชีอาชีชีอาชีอาชี
อะไรเป็นเป็นโรคโรคเอลเคสเหรอ
ผมเป็นโรคเอลเคสถ้าใครโดนตัวคนนั้นจะเอลเคสตาม คุณเป็นโรค
อะแตะอิงฟ้าแตะอิงฟ้าอุ้ย
คุณเป็น
ไม่เอาไม่เอามานี่เร็วมาดูเขาเอลเคสกันนี่เร็ว อะไร
ผมเป็นโรค
นี่เขาเป็นโรคเอลเคสนี่อะไรคะ
เช็ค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 
นี่นี่ช็อกโกแลตเอาไปให้แม่เอา เอาไปให้ใหม่ก่อนเอาไปให้ใหม่ เอาไปให้ใหม่
ผมเอล ผมเอลเคส
ไหนเอลเคสยังไงเอลเคสยังไง
ผมไม่ ผมเอลเคสใครจับตัวบี
อาปาเชปาเชแล้ว
อาไปจิไปจิอาไปจิไปจิอ่ะฮะอ่ะฮะ
โอ้รักแม่ยิ่งเนาะ เหลือแค่นี้ให้แม่ อ่ะ เอส เอ็ม อาร์ เอส เอ็ม อาร์
แม่กินน้ำกินน้ำก่อน
บอกรักแม่ก่อน
แม่คะ